ก่อนเลย เก็บไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยถ้ามันเต็มมันล้นจากที่เราอะถึงจะกระจายไปที่อื่นนะคะ ก็ชาวบ้านนะคะ ก็จะปรับวิถีชีวิตในช่วงที่ ไม่ได้ทำเกษตร อย่างช่วงไม่ใช่หน้าน้ำท่วมเนาะก็จะทำเกษตรกรรมกันทำนา ทำสวน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ถึงฤดู น้ำท่วมหรือเข้ากับเขาก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิตโดยการหาปลา เพราะฉะนั้นทุกบ้านต้องมีเรือ ขนาดฝั่ง ตรงทุ่งนานะคะ ยังต้องมีเรือเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่มันน้ำมันขาดกันอะขาดจากถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังต้องใช้เรือในการสัญจร แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเหมือนว่าอาจจะมีเขื่อนเข้ามาช่วยด้วยนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ 100%นะคะ ก็ยังมีที่ท่วมอยู่อย่างสมมติบ้านหนูเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งโน้นเขาเรียกฝั่งทุ่งนา ฝั่งนู้นจะเป็นนาเยอะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแม่น้ำแต่ว่าเมื่อไหร่ที่แม่น้ำมันเต็มมันล้น มันก็จะเข้าทุ่งเหมือนกัน พอน้ำเข้าทุ่งเนี่ยก็จะท่วมทุกปี เราก็จะเปลี่ยนการจากการทำเกษตรกรรม เป็นการหาปลาแทนค่ะ ช่วงนั้นก็จะมีปลาเยอะปลาชุกชุมเนี่ยแหละหนูว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากแม่น้ำด้วย มันก็ไหลไปแล้วก็จะเป็นปลากระชังที่เขาเลี้ยงด้วยบางทีมันก็ไปตามน้ำไปเรื่อยๆค่ะ